สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการจัดเชนเปลี่ยนชีวิต ในเทปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง ที่มีความคิดความฝันเป็นของตัวเอง น่าสนใจมากๆนะครับ หลายคนทุกวันนี้นะครับใช้ชีวิตอยู่กับโลกออนไลน์ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตาม แม้กระทั่งตัวผมเอง ก็ติดกับโลกออนไลน์ทางโทรศัพท์มือถือ แต่มันจะมีสักกี่คนล่ะครับ ที่จะใช้โลกออนไลน์ ให้มีคุณค่าและมีประโยชน์กับชีวิต การเดินทางของเราในวันนี้นะครับกับแขกรับเชิญพิเศษ อายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น แต่เขาใช้โลกออนไลน์ในการทำให้เกิดธุรกิจ และมีรายได้มากมาย อีกสักครู่เราจะไปพบและพูดคุยกับน้องเอ๋ยครับ เดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องชีวิตวัยเด็กกันก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันถึงเรื่องราวของการประสบความสำเร็จนะครับกับน้องเอ๋ยนะครับถามน้องเอ๋ยก่อนเลยว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนกลับไปชีวิตวัยรุ่นสมัยเรียนมัธยมเนี่ยได้ข่าวว่าแบบเกเรมากโดนไล่ออกจากโรงเรียนตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
ตอนนั้นก็คือเกเรสุดๆนะครับก็คือทุกอย่างเอาหมดตกเย็นแทงสนุกครับ
อืม อืม
วันๆบางทีก็เล่นแต่เกมแล้วก็ไปมีเรื่องชกต่อยกับเขา
อืม
จนตอนนั้นที่โดนไล่ออกเนี่ยก็คือโดนตัดคะแนนความประพฤติ
อืม
จาก100คะแนนเหลือ10คะแนนแล้วก็พอขึ้นม.5 เนี่ยเขาก็เลยเชิญออก
อืมเชิญออกเลยคือโรงเรียนเชิญออก
เชิญออกครับ
คือไม่เอาแล้วไม่อยากให้เรียนแล้วอะไรอย่างงี้ตอนนั้นเราเป็นยังไงบ้างตอนที่แบบโอ้โฮช่วงโรงเรียนเชิญออกแล้วที่บ้านเราเป็นยังไงบ้าง
ไม่เอาแล้วครับ ใช่ครับ ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่เสียใจมากครับ
อืม
ก็คือเห็นท่านร้องไห้แล้วคือตอนนั้นเนี่ยผมบอกว่าผมเนี่ยจะไม่เรียนแล้ว
ครับ
ก็คือกะว่าเอาแค่จบม.4 ก็คือจะมาอยู่ที่บ้านแต่คุณแม่บอกว่าไม่ได้อยากจะให้เรียนให้จบก็ไปวิ่งเต้นก็คือจนได้เข้าโรงเรียนใหม่ครับไปเรียนให้จบจนม.6
อืม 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 อืมๆ จนม.6 ที่ต้องจบไปอะไรอย่างงี้
ครับ ใช่ครับ
แล้วชีวิตในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไปโดยที่เรารู้ไหมว่าเรากำลังจะต้องไปทำอะไรหรือว่าเราวางแผนอะไรในชีวิตไว้บ้างไหม
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับก็คือวันๆหนึ่งก็คือเที่ยวเล่น
อืมอืม
ให้มันผ่านไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเอง
อืมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเราก็เป็นคนที่เรียนได้เป็นคนที่สมองเรียนได้เอาอย่างงี้ดีกว่า
ใช่ครับเป็นคนที่ เรียนดีครับตอนนั้นก็คือที่เรียนนะครับสอบได้ที่หนึ่ง
อืม อืม
ตลอดเลยแต่ว่าเป็นคนที่
อืม
เกเรแต่ไม่เคยโดดเรียนนะครับผมเป็นคนที่ขี้เกียจแต่รักดี
อืม ไม่เคยโดดเรียน อืม
คุณพ่อผมเนี่ยเป็นครูนะครับเป็นครูฝ่ายปกครอง
อืม อะฮะ
ผมจำได้อยู่คำพูดหนึ่งว่าคุณพ่อเนี่ยพูดว่า
อืม
เคยแต่เชิญผู้ปกครองคนอื่นมาแต่ไม่เคยที่จะโดนเชิญไปแล้วคุณพ่อร้องไห้
อืม อืม
ผมจำวันนั้นได้แม่นเลยครับ
คุณพ่อร้องไห้เรื่องนี้
ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นผมโดนที่ไปเชิญเขียนทันบนนะครับ
อา
เขียนใบลาออกรอไว้ก่อนแค่เติมวันที่ก็ออกแล้ว
อา อ๋อ
ยังวัยรุ่นนะครับยังคิดไม่ได้ในความรู้สึกนะ
อืมๆๆ
ในความรู้สึกแต่คือตอนที่ผมมาเริ่มคิดได้ก็คือวันที่โดนเชิญออก
อืม
ผมโทรไปหาคุณพ่อบอกว่าพ่อวันนี้มีเรื่อง
ครับ อืม
คุณพ่อผมสอนอยู่ที่ชะอำแต่โรงเรียนผมอยู่ในตัวเมืองครับ
อืม
ไม่ถึง10 นาทีคุณพ่อมาถึงโรงเรียน
มาถึงแล้ว
แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าซึ้งนะครับ
อืม
ว่าสุดท้ายก็เขาก็ไม่ทิ้งเราต่อให้เรา ไม่ดียังไงครับเขาก็ยังรักเรา
อืม แล้วเรามีวิธีการเปลี่ยนเราเปลี่ยนชีวิตของเรายังไงบ้างว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วล่ะเราจะต้องเริ่มที่จะปรับตัวใหม่ใช้ชีวิตแบบใหม่กับที่บ้าน
ในช่วงที่มาเรียนโรงเรียนใหม่เนี่ยผมก็หนึ่งผมเจอเพื่อนที่ดีด้วย
อืม อืม
ถึงแม้ว่าเพื่อนผมจะค่อนข้างจะเกเรแต่ว่าก็เป็นไปในทางที่ดี
อือฮึ
แต่ก็คือตอนนั้นก็เริ่มจากเลิกเที่ยวแล้วกลับมาเล่นเกมมาติดเกมอยู่ที่บ้าน
อืม อืม
แต่คุณแม่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรเพราะเขาคิดว่าเราอยู่บ้านเนี่ยดีกว่าที่เราออกไปเที่ยวแล้วมีเรื่องข้างนอก
อืม อ๋อก็คือทุกอย่างเราเปลี่ยนใหม่เราก็มาอยู่กับที่บ้านติดเกมเล่นเกมกลายเป็นเด็กเล่นเกมออนไลน์อยู่ที่บ้าน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
การที่เราไปเล่นเกมออนไลน์เนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรจากเกมออนไลน์บ้างเรารู้ไหมว่าการที่ไปเล่นเกมออนไลน์ตอนนั้นเนี่ยมันได้อะไรกับกลับมาบ้าง
ผมเหมือนเป็นการที่ทำให้ผมได้เริ่มทำธุรกิจมากกว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็มาเล่นเกมติดถึงขั้นขนาดว่าไม่ไปไหนเลยก็คือ
อา อืม อืม
วันไหนที่มีโรงเรียนเลิกก่อนก็จะไปอยู่ร้านเกมหรือบางวันก็โดดไปเล่นเกมเลยอย่างเงี้ย
อืม อืมๆ
แล้วก็ตอนหลังมาเริ่มทำเป็นธุรกิจตรงที่ว่าซื้อคอมมาแล้วก็มานั่งเปิดบอทขายเงิน M สมัยนั้นก็คือเปลี่ยน
อืม อืม
item ในเกมมาเป็นเงิน
อืม
นะครับแล้วก็ผันตัวเองมาเป็น head เป็นหัวหน้ากิลด์คุมกิลด์ไปตีเขาในเกม
อืมอืม อืมก็คือเรามีเขาเรียกว่ามีกระบวนการคิดมีวิธีการ
ใช่ครับ
นะครับที่จะทำให้การเล่นเกมของเราออนไลน์เนี่ยเป็นการจัดกระบวนการขึ้นมาเป็นการจัดระบบขึ้นมาหรือว่าได้เงินกลับคืนมาด้วย
ใช่ครับ
เออตอนนั้นที่บ้านก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย
ถูกต้องครับผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมทุกอย่างแล้วอะ
พร้อมทุกอย่าง
คุณพ่อคุณแม่รับราชการทั้งคู่
อืม
แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรตื่นเช้ามากินข้าวเสร็จคุณแม่ก็เตรียมข้าวไว้ให้แล้ว
อืม อืม
กินเสร็จก็มานั่งเล่นเกมเล่นเกมเสร็จก็นอนแล้วออกไปเที่ยวเงี้ยจบชีวิตมันชิลมากๆอะ
อืม อืม ชีวิตก็อยู่แบบนี้เป็นเด็กที่ใช้เงินทั่วไปเป็นวัยรุ่นทั่วไปคือที่บ้านมีพร้อมหมด
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
คืออยากได้อะไรได้อืม
เลยจนมันถึงจุดเปลี่ยนตอนที่คุณแม่เนี่ยเขาเริ่มเข้ามาทำธุรกิจตัวเนี้ยครับแล้วเขาพาผมไปดูหนังเรื่องวัยรุ่นพันล้าน
อา อืมจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อคุณแม่เริ่มที่จะไปทำธุรกิจกับทาง join&coin เนี่ยคุณแม่ไปทำก่อนโดยที่เราก็ยังเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง
ครับ ถูกต้อง
โดยที่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันคืออะไรก็คือปล่อยคุณแม่ทำไป
ใช่ครับ
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
ไม่ได้สนใจตอนนั้นผมก็ยังติดเกมอยู่ไง
อา
ก็คือคุณแม่จะทำใครจะทำอะไรทำไปเลย
ทำไปเลยไม่รู้แหละ
ผมไม่สนใจขอเล่นเกมอย่างเดียว
ขอเล่นเกมอย่างเดียววันหนึ่งคุณแม่ชวนไปดูหนัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นผมเริ่มมีความคิดว่าอยากรวย
คุณแม่บอกอะไรถึงชวนไปดูหนังตอนนั้น
คุณแม่พูดอยู่คำหนึ่งบอกว่าความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
อืม
แล้วผมก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่ตอนนั้น
อืมพอเราเริ่มไปทำกับคุณแม่ใช่ไหมครับคุณแม่บอกว่าเออเป็นธุรกิจแบบนี้เป็นธุรกิจลักษณะแบบนี้ตอนนั้นเข้าใจแล้วยัง
ใช่ครับ ตอนนั้นไม่ชอบ ด้วยความที่ว่าหนึ่งผมเป็นลูกคนเล็กแล้วถูกเลี้ยงมาด้วยความ
ไม่ชอบ อืม คือตามใจคือสบาย
ตามใจแล้วเราไม่ชอบไปคุยกับใครไม่ชอบไปตื้อใคร
ครับ อืม
เพราะปกติเราตื่นเช้ามาทุกอย่างทุกคนก็ประเคนมาให้อยู่แล้วอยากได้อะไรก็ได้
อืม อืม
แต่ด้วยความที่ว่าเฮ้ย เราไม่มีธุรกิจอะไรที่เป็นของตัวเองอยู่ที่บ้านไง
อา
แล้วคุณแม่ลงทุนมาให้แล้วแต่ตอนนั้นยังไม่คิดจะทำเพราะผมไม่ชอบเรื่องการขายของ
อา อืม ครับแต่ว่าวันหนึ่งก็ต้องลองไปช่วยคุณแม่ดูกับพี่สาว
ใช่ครับใช่ครับ
ลองทำดูแล้วไปคุยกับเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยว่าไงบ้าง
วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ผมไปทานข้าวกับเพื่อนๆกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ที่มหาลัยแล้วก็พอดีว่าตอนที่ผมจ่ายเงินค่าข้าวเนี่ยแล้วเขาชักลิ้นชักมาแล้วมันเจอตัวขวดยงหึงนะครับขวดเล็กอยู่ในลิ้นชัก
อืม อืม อืมครับ อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่สาวกับแม่ผมเนี่ยเขาติดโปรโมชั่นไปเที่ยวเกาหลีแล้ว
อืม
ตอนนั้นในใจก็คิดว่าจะถามดีไหมเพราะว่ากลัวว่าเพื่อนเนี่ยจะแซวว่าเฮ้ยทำอะไรวะ
ครับ อ๋อ อา
เออ แต่ก็เลยตัดสินใจถามว่าคุณป้าครับป้าทานเหมือนกันเหรอกินเหมือนกันเหรอตัวยงเหิงเนี่ยป้าบอกว่าเขาไม่ได้กินแต่เขาทำเป็นธุรกิจ
อาๆ อืม ไม่ได้กินแต่ทำเป็นธุรกิจ
แล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่า
อืม
พอผมพูดไปเงี้ยเพื่อนสนใจพอเพื่อนสนใจปุ๊บผมเป็นคนหัวดีอยู่แล้วเรื่องแผนการตลาด
อา อาแผนการตลาดเพราะเราได้จากเกมออนไลน์มาที่เราเคยวางแผนไว้ตอนนั้นพอเพื่อนสนใจเราก็
เลยมานั่ง ใช่ครับ ใช่ครับ มานั่งเขียนแผนให้เพื่อนดู
ทันทีเลยเออ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วเป็นไงบ้างตอนนั้น
ก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ตอนนั้นก็คือสปอนเซอร์เพื่อนกลุ่มนั้นได้ทั้งกลุ่ม
อืม อาก็คือเพื่อนอะเอาด้วยวะเฮ้ยว่าไงว่าตามกัน
เอาด้วยใช่ ใช่ครับ
เราเพื่อนเชื่อใจแต่วันหนึ่งมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในกลุ่มเพื่อนกลุ่มนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับ คือตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าหนึ่งเป็นวัยรุ่น
อืม
วัยรุ่นเนี่ยพอเจอสังคมเจอสิ่งแวดล้อมอะครับ
อืม
เดี๋ยวคนนี้ชวนออกไปเที่ยวคนนี้ชวนไปเล่นเกม
เออ
ก็เลิก
เลิก
เลิกไปเองแล้วพอเลิกปุ๊บเนี่ยเหมือนเราชวนเขามาเสียเงิน
อืม
เขาก็เหมือนว่าไม่คุยกับเรา
ไม่คุยกับเราเลย
เลิกคบเรา
เออ
ตอนนั้นผมเองก็ไปไหนก็ไปคนเดียวไปมหาลัยก็ถูกเพื่อนล้อเรียกไอ้ผู้บริหาร
ครับ อืม
แบบนี้ตลอดครับแต่คือผมก็ยิ้มยิ้มไปไม่ได้อะไรไม่ได้ซีเรียสคือกดดันมากๆในช่วงนั้น
อาคือกดดันกับตัวเราเองด้วยว่าเฮ้ยไอ้สิ่งที่เราทำไปเราหวังดีกับเพื่อนเราอยากจะให้เพื่อนได้ในสิ่งที่เราได้สัมผัสมาจริงๆแต่เมื่อมันไม่ประสบความสำเร็จเพื่อนเลิกคบเพื่อนเพื่อนไม่คุยด้วยไม่อะไรเลยแบบนี้
ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เรามีทางยังไงต่อไปมั้ง
ตอนนั้นเนี่ยผมเริ่มมาคิดว่า
ครับ
จะทำยังไงให้เราเนี่ยทำงานได้โดยที่ไม่มีคนอื่น
อืม อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยมันช่วงพอดีว่าเปิดเทอมพอเปิดเทอมเนี่ยผมคิดแล้วว่ามันไม่มีเวลา
ครับ อืม อา
ตอนนั้นมีความคิดเด็กๆว่าเฮ้ยมาทำออนไลน์ดีกว่า
มาทำออนไลน์
แล้วก็สร้างเว็บ
อื
ก็ไปเอาเงินฝากที่คุณแม่ครับฝากไว้ให้ตอนเด็กๆเป็นธนาคารออมสิน
ม อา
ไปเบิกมา10,000
อา
เอามาซื้อเว็บสำเร็จรูป
เอามาซื้อเว็บสำเร็จรูปก่อนที่เราจะไปกันต่อเราถามคุณนิดหนึ่งว่าตอนนั้นพอเริ่มทำกับคุณแม่เนี่ยแฟนทำด้วยไหม
ตอนนั้นแฟนไม่ได้ทำครับแต่ว่าแฟนสมัครไว้เพราะว่าเอายาไปให้คุณพ่อเขาทาน
ไม่ได้ทำ อ๋อ
เขาก็มาซื้อเรื่อยๆครับแต่ว่าเขาไม่ได้มาทำแต่ก็คือก็ไม่ได้ต่อต้าน
เออ ไม่ได้ต่อต้านคือไม่ได้ทำ
ใช่ครับ
ไม่ได้แบบลงอะไรมากมาย
ใช่ครับ
แฟนบอกอะไรไหมว่าเลิกทำไหมหรือยังไงไหม
คือตอนแรกแฟนก็แอนตี้นะก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปหรือเหมือนคนทั่วไปที่คิดว่าเฮ้ย
อืม
MLM เนี่ยมันหลอกลวง
อืม
มันไม่จริงไม่จริงหรอกมันได้ไม่จริงหรอก
มันไม่ได้กลับมาอย่างนั้นหรอกอะไรอย่างงี้เออ
ใช่ แต่พอตอนหลังๆเนี่ยพอผมเริ่มทำไปเนี่ยคือแฟนผมเป็นคนประเภทที่ว่าอยากทำอะไรทำเลย
อ๋อ
ไม่ไม่ ไม่ห้ามอะครับ
ไม่ห้าม
ใช่
ก็คือแฟนก็คือปล่อยทำไปเราจะทำอะไรก็คือเรื่องของเรา
ใช่ ใช่
แล้วคือเขาก็ เอายาไปให้กับคุณพ่อเขาทานถูกไหมครับ
ใช่แล้วเขาทานคุณพ่อเขาทานยาแล้วดีไงเขาก็เลยเริ่มเชื่อแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเข้ามาทำครับ
อืม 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 อืมๆๆนะครับก็คือเป็นต่อชื่อไว้เฉยๆ
ใช่ครับ
เรามาต่อกันดีกว่านะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเริ่มที่จะ ทำเว็บ อะไรที่เราคิดว่าการที่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราสามารถดำเนินธุรกิจตรงนั้นไปได้
ตอนแรกเนี่ยผมเอาเงินมาทำเว็บนะครับด้วยความคิดแบบเด็กๆว่าแค่มีเว็บเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาซื้อเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาสมัคร
เออ ครับ อืมอาจจะมีคนเห็นบ้างเข้าไปคลิกๆดูอย่างงี้
ใช่ พอทำปุ๊บเจ๊งเลย
เจ๊งเหมือนกัน
เจ๊งตอนแรกเลยด้วยเงินก้อนแรกของตัวเอง
อา
เพราะว่าด้วยความที่ว่าหนึ่งคู่แข่งเยอะ
ครับ
เป็นแสนๆเป็นล้านๆเว็บเลยในโลกออนไลน์
อืม อืม
แล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงให้คนมาเข้าเว็บเราถูกไหมครับ
อืมครับ
ก็เจ๊งตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
แล้วก็เลยเริ่มไปศึกษาระบบจากธุรกิจอื่นก่อน
อืม
ผมก็ไปดูว่าคนอื่นเขาทำกันยังไง
อืม
ไปเปิดใน YouTube ดูว่าใครเขาสอนทำการตลาดออนไลน์บ้าง
อืมโดยที่เราเปลี่ยนชีวิตของเรามาแล้วถูกไหมหลังจากที่เราไปดูภาพยนตร์กับคุณแม่มาหลังจากที่เราได้ศึกษาได้เรียนรู้มาเราก็พยายามศึกษาเรื่อยๆว่าเอ๊ะไอ้ธุรกิจแบบนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรโดยศึกษาจากโลกออนไลน์จากสิ่งอื่นๆรอบตัวเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
เราเปลี่ยนชีวิตมาแล้วเรามานั่งศึกษาไอ้แบบนี้เนี่ยชีวิตวัยรุ่นเราหายไปไหม
หายครับผมไม่เคยออกไปเที่ยวเลยตั้งแต่ตอนนั้น ก็
เราไม่สนใจเหรอว่า
ใช่ครับ
ไอ้สิ่งที่เราเคยไปเที่ยวกับเพื่อนเราเคยไปเล่นกันเราเคยไปนู่นไปนี่เอ๊ะชีวิตเราหายไป
ผมคิดอย่างเดียวก็คือว่าถ้าผมสร้างชีวิตเสร็จเมื่อไหร่ผมมีเงินเมื่อตอนนั้นผมจะเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
อืม
ผมคิดแบบนี้คือผมตอนนี้ผมยอมเหนื่อยเพื่อที่จะสร้างชีวิตตัวเองก่อน
อืม
แล้วค่อยไปใช้ไปสบายตอนสุดท้ายครับ
วัยรุ่นในวัยเดียวกันเคยคิดแบบนี้ไหม เคยคุยกับเพื่อนๆแล้วเคยเพื่อนๆเคยคิดแบบนี้ไหม
ผมเคยถามเพื่อนนะว่าเฮ้ยเรียนจบจะเป็นอะไรเพื่อนจะตอบส่วนใหญ่เพื่อนจะตอบว่าเดี๋ยวเรียนจบค่อยว่ากัน
อืม อืม
แต่ผมเนี่ยผมมีเป้าหมายว่าผมจะต้องมีเงินล้านก่อนอายุ25
อืม
แล้วมีรายได้เดือนละล้านก่อนอายุ35และจะเกษียณตัวเองตั้งแต่หลังจากอายุ35ปี
อืมเคยคิดจะหยุดเรียนไหม
ตอนนั้นเคยคิดครับเพราะว่าตอนนั้นผมเหนื่อยมากๆคือเช้าเนี่ยเรียน9โมงเช้า
อืม อืม
แล้วก็มีเรียนบ่ายมีเรียนเย็นเลิก1ทุ่มทุ่มครึ่งต้องมาจัดประชุมกินข้าวครึ่งชั่วโมงจัดประชุมถึง4ทุ่ม4ทุ่มเสร็จต้องมานั่งคุยกับลูกค้าต้องมานั่งตอบคำถามเขาอีก
อืม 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 อืม
คือผมเหนื่อยมากแล้วผมก็มาคุยกับคุณพ่อว่าผมจะไม่เรียนแล้ว
อืม
คุณพ่อก็ร้องไห้ บอกว่าอยากให้เรียนให้จบผมก็เลยต้องทำความฝันของท่านให้เป็นจริง
คุณพ่อทำไมถึงอยากเรียนให้จบ
เพราะเขาบอกว่าเขาอยากเห็นเรามีวุฒิการศึกษาครับอย่างน้อยก็คือเราจบปริญญาตรีเราก็ไปคุยได้ว่าหนึ่งเรา
อืม
มีประสบความสำเร็จโดยที่เรา
อืม
จบวุฒิสูงๆด้วยครับ
อืม เสียดายชีวิตวัยรุ่นที่มันกำลังจะหายไปไหม
สำหรับผมผมไม่เสียดายนะ
อืม
ถามว่าทำไมถึงไม่เสียดายไม่เสียดายเพราะว่าผมมองว่าถ้าผมมีเงินน่ะ
อืม
จะเที่ยวเมื่อไหร่ก็เที่ยวได้ครับ
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
มีเงินใครก็อยากเข้ามาคุยกับผม
อืม
มีเงินผมจะไปไหนผมก็ไปได้
อืม
ไม่ต้องง้อใครแต่เพื่อนผมอ่ะ
อืม
คือเคยมีเพื่อนพูดกับผมว่าผมเนี่ยไม่มีเวลาให้เพื่อนเพราะผมเอาเวลามาทำงาน
อืม
ผมก็เลยบอกว่าตอนเนี้ยผมยังไม่มีเวลาให้แต่เดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะพอวันที่ผมว่างอ่ะเพื่อนจะไม่มีเวลาให้ผมเพราะเพื่อนต้องไปทำงานแต่ผมเนี่ยเกษียณตัวเองเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
ผมก็อยากให้ตัวผมเองอ่ะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นรุ่นหลังๆนะครับ
อืม รุ่นหลังๆอืม
ใช่ครับ วันหนึ่งผมก็เคยเป็นคนที่ล้มเหลวมาก่อนนะเคยเป็นเด็กที่เกเรมาก่อนนะ
อืม อืม
แต่ผมมาเปลี่ยนตัวเองได้เริ่มมาคิดได้พอเริ่มโตขึ้นผมมองในอนาคตผมไม่ได้มองอดีต
อืม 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 คือได้อย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันอาจจะมีมูลค่ามากกว่าสิ่งที่เราเสียไป
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ถูกต้องแต่ว่าการคิดว่าชีวิตวัยหนึ่งเนี่ยเราอาจจะขาดชีวิตวัยรุ่นไปเราอาจจะขาดการท่องเที่ยวไปแล้วแต่เมื่อเราพร้อมเนี่ยเราสามารถที่ทำอะไรได้ทุกอย่าง
ถูกต้องครับ
เมื่อเราพร้อมเราสามารถที่จะไปไหนก็ได้เราจะเดินไปไหนก็ได้ เราจะมีการพูดคุยกับอะไรกับใครก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เรามุ่งมั่นและตั้งใจไว้ทุกวันนี้มองกลับไปหาเพื่อนไหมว่าได้คุยกับเพื่อนไหมว่าเฮ้ย สิ่งที่พวกคุณกำลังคิดอยู่เนี่ยเรากำลังเดินไปใกล้จะถึงแล้วสิ่งที่พวกคุณกำลังล้อว่าเฮ้ยผู้บริหารมาแล้วทักทายผู้บริหารหน่อยเร็วเป็นยังไงบ้างไอ้คำเหล่านั้นที่อยู่ในความคิดอยู่ในสิ่งที่เราจดจำสิ่งที่เพื่อนพูดเนี่ย วันนี้มันเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นแรงผลักดันครับ
อืม
ผมมองอย่างนี้ว่า วันนี้คุณดูถูกผมผมไม่เป็นไร
อืม
แต่วันหนึ่งผมจะเอาความสำเร็จตบหน้าคุณ